หนูไม่อยากให้แบบต้นโดน commentator ว่าว่ะเรื่องภาษาไทย
อืม
จริงๆแบบแล้วแบบถ้าสมมุติว่าเราโดนว่าให้อะ ไอเนี่ยเว้ย ครูกบอ่ะเขาก็โดนเหมือนกันอ่ะคือแบบถ้าสมมติใครร้องเพี้ยนคือครูกบอาจจะโดนเฉ่งทุกครั้งอ่ะเกี่ยวกับเรื่องร้องอ่ะก็คือจะโดนแบบฝากครูไว้ทุก week เลยอ่ะเข้าใจปะ ก็โดน อะไรอย่างเงี้ย หนูอ่ะตอนที่ร้อง White Horse ใช่ป่ะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ที่เป็นเพลงที่เราเลือกเองอ่ะเขาบอกว่าหนูร้องเพลงไม่ชัดใช่ป่ะขึ้นเวทีดันชัดแล้วพอชัดบอกหนูร้องชัดเกินไปเว้ยหนูว่า <laughs> พูดไม่ถูกเซ็งมันก็แบบขาอะไรเงี้ย ก็รับฟัง
ชัดนี่หมายถึงชัดแบบภาษาอังกฤษดิ
ใช่เขาบอกว่ามันชัดเกินไปเว้ยมันน่าจะแบบ
มันชัดแบบเป็นภาษาไทยไง
ไม่เขาหมาย ว่า คำมันชัดแบบชัดเกินไปชัดในภาษาอังกฤษหมายถึงว่าแบบมันชัดจนมันไม่มีลูกเอื้อนอะแบบปกติภาษาอังกฤษอะอย่างถ้าหนูฟังหนูจะฟังไม่ออกให้ว่ามันพูดว่าอะไรจนมาดูเนื้อ
นั่นหมายถึงว่าครูเมย์ที่เขาคอมเมนต์ว่าร้องไม่ชัดคือแบบ
ใช่แต่หนูหมายถึง commentator
อ๋อ
commentator อยู่บนเวที
คือครูเมย์ที่เขาพูดอ่ะหมายถึงว่าแบบ white horse อะไรประมาณนี้แต่ว่า
แต่ครูเมย์เขาจบมาจากอเมริกา หนาวอ่ะพี่ต้นไปซ้อมที่อื่นได้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะหนาว
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนเอาเหอะ แต่อย่าซ้อมในพลาซ่าเลยใส่คอนแทคเพราะปวดตาพลาซ่ามันเอาแบบแอร์มันมาหนูอ่ะเจ็บ
หน้าตาฮะ
ลุกลุก
นั่นคือมันเป็น slope
<laughs> เขาเปลี่ยนอันให้เนี่ยเพราะว่าอีกอันหนึ่งมันขาดแล้ว
เขาแค่เย็บ
เถอะเขาเปลี่ยนอันเลยเพราะว่าที่มันขาดเขาก็เปลี่ยนอันเลย
เหรอ
อ่ะของตัว ฉัน
ไปซ้อมที่ไหน
มีใครสักคน